นะ สวัสดีครับ เราก็มาขายมันแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอสักหน่อย เดี๋ยวจะไหลลงทาง นี่เกษตรศาสตร์ โอ้ รถตุ๊กอย่างเท่เลย นี่อย่างเท่ รถตุ๊กอย่างเท่ เท่ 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 สวย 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 นี่ เขาท่านี่ นี่ นี่ โอ้ อย่างเท่เลยนะคันนี้ นี่ เป็นได เท่ปะ นี่ เท่ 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 กิ้งแล้ว ไป เราไปชั่ง แม่ รอจนถึง 2 บาท 50 แล้วขายพี่น้อง